ท่านอาจจะกังวลว่าเลี้ยงแล้วเอาไปขายไสนะครับเลี้ยงแล้วมีตลาดรองรับบ่นะครับ ซึ่งคำถามตรงนี้นะครับมันมักจะพบกับคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไว้ ขาย ในหมู่บ้านหรือในชุมชนหรือว่าเลี้ยงอาจจะเป็นธุรกิจใหญ่โตนะครับ ซึ่งคำถามเหล่านี้นะครับ มันล้วนแล้วมีที่ไปที่มานะครับบ่ว่าจะเป็นในด้านของการเลี้ยงหนูหรือว่าการปลูก ครับมื้อนี้ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับอ่าสวัสดีท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับอ่ารวมไปถึงท่านที่ชื่นชอบนะครับอ่าในการเลี้ยงหนูอ่าบ่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับหรือว่าท่านที่กำลังศึกษาหาข้อมูลนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเว้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอ่าเกี่ยวกับนะครับอ่าการเลี้ยงหนูของเขานะครับ อ่าเมื่อการเลี้ยงหนูของเขาแล้วนะครับมันมีผลผลิตพอสมควรแล้วนะครับอ่าหลายท่านอาจจะกังวลว่าเลี้ยงแล้วเอาไปขายไสนะครับเลี้ยงแล้วมีตลาดรองรับบ่นะครับ ซึ่งคำถามตรงนี้นะครับมันมักจะพบกับคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไว้ขาย ในหมู่บ้านหรือในชุมชนหรือว่าอาจจะเป็นธุรกิจใหญ่โตนะครับคำถามเหล่านี้นะครับมันล้วนแล้วมีที่ไปที่มานะครับบ่ว่าจะเป็นในด้านของ การเลี้ยงหนูหรือว่าการปลูกพืชนะครับมันก็จะมีที่ไปที่มาของคำถามว่าเลี้ยงแล้วสิเอาไปขายไสมีตลาดรองรับบ่ปลูกแล้วสิเอาไปขายไสมีตลาดรองรับบ่นะครับ ซึ่งนะครับในห่วงที่ผ่านมานะครับอาจจะหลายปีที่แล้วนะครับผมก็เคยได้ยินนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของ พืชนะครับ ซึ่งผมก็จะเว้าสู่กันฟังเป็นตัวอย่างนะครับเก็บ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีพ่อค้าหรือว่า นายทุนนะครับมาเสนอขายเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ให้กับคนที่เฮ็ดการเกษตรอยู่แล้วนะครับ ในทำนองว่าซื้อเมล็ด กับพ่อค้าแล้วนะครับมันก็จะมีตลาดรองรับมีราคาที่มันชัดเจนนะครับการซื้อเมล็ดนำพ่อค้าหรือ นายทุนแล้วนะครับพอถึงเวลาผลผลิตเฮาออกแล้วนะครับอาจจะตกลงกันในราคาที่มัน สูงแต่ว่าพอมาซื้ออีหลีนะครับอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งเป็นราคาที่มันต่ำนะครับแม้กระทั่งนะครับ เมื่อมีผลผลิตแล้วนะครับพ่อค้าบ่มาซื้อตามที่ตกลงกันอันนั้นจึงเป็นเหตุผลนะครับ ถึงอ่าเวลาจะเฮ็ดการเกษตรหรือว่าเฮ็ด อ่าธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเกษตรอ่าปศุสัตว์หรือว่าอ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับมันก็จะมาเกิดคำถามว่า เฮ็ดแล้วนะครับมันจะเอาไปขายไสมีตลาดรองรับบ่อันนั้นจึงเป็นที่ไปที่มาอ่าในส่วนหนึ่งของคำถามนี้นะครับณปัจจุบันนะครับการเลี้ยงหนูของเฮานะครับอ่าถามว่ามันมีตลาดรองรับบ่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเว้าไปนะครับมันก็อาจจะ มองว่าอ่าตลาดรองรับถ้าว่ามันบ่มีมันก็บ่แม่นนะครับถ้าว่ามันมีตลาดรองรับมันก็บ่แม่นนะครับซึ่งเป็นหยังผมคือเว้าจังซั่นนะครับซึ่งอ่าตลาดรองรับมันก็จะมีสองอย่างครับที่ผมเว้าผมจะเว้าให้ฟังนะครับ อ่าซึ่งตลาดอ่ารองรับนะครับอ่าของอ่าระบบทุนใหญ่นะครับผมก็จะอ่ายกตัวอย่างให้ฟังครับอ่ามันก็จะมีอ่าการตลาดรองรับบ่ว่าจะเป็นอ่าด้านอ่าราคานะครับ หรืออาจจะเป็นด้านอ่าคุณภาพหรืออ่าด้านเวลานะครับมันก็จะมีอ่าเขาก็จะกำหนดอ่ารูปแบบไว้โดยชัดเจนนะครับซึ่งเมื่อฮอดอ่าเวลานะครับเขาก็จะมารับอ่าตรงตามเวลาตลอดนะครับซึ่งเราก็เรื่องราคานะครับบ่ว่าอาจะอ่าเศรษฐกิจบ่ดีหรือว่าอ่าราคาที่เขานำไปขายอาจจะอ่าลดน้อยถอยลงเขาก็จะคงราคาที่ตกลงกันไว้ในอ่าระบุสัญญาหรืออ่าการระบุอ่าข้อตกลงกันไว้นะครับอ่ามันก็จะแตกต่างกันกับตลาดอาการเลี้ยงหนูของเฮานะครับที่ถามว่ามันมีตลาดรองรับบ่อ่าที่ผมเว้าไปแล้วนะครับมันอาจจะอ่าว่ามีตลาดรองรับมันก็บ่แม่นอ่าว่าบ่มีตลาดรองรับมันก็บ่แม่นนะครับซึ่งการเลี้ยงหนูนะครับอ่าตลาดอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับอ่าคนที่บริโภคเองนะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นอ่าในช่วงที่อ่ามันขายดีนะครับอ่าตลาดหนูราคามันก็จะสูงขึ้นอ่าการขายมันก็จะง่ายขึ้น อ่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่อ่าหนูมันบ่สามารถขายได้หรือว่าอ่ามันมีอ่าโรคระบาดหรือมี เกี่ยวกับอ่าตู้ของอ่าสินค้าเองคือจั่งอ่าไก่เป็นโรคนั้นโรคนี้จังซี้นะครับอ่าคือช่วงนี้นะครับ อ่าช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าโรคโควิดนะครับมันก็จะอ่าออกไปหาซื้อกินหรือออกไปไสก็บ่ได้นะครับมันก็จะอ่าเป็นประมาณนี้อ่าเพราะฉะนั้นนะครับอ่าการ ตลาดของหนูนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับคนบริโภคอ่าเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่าเพราะว่าการบริโภคหนูมันก็จะเป็นอ่าการบริโภคเฉพาะกลุ่มนะครับอ่าบางคนก็กินอ่าบางคนก็บ่กินนะครับหรือบางพื้นที่ก็นิยมบริโภคบางพื้นที่ก็บ่นิยมบริโภคซึ่งแน่นอนนะครับว่าอ่าการตลาดของหนูเฮานั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอ่า กลุ่มของคนบริโภคแล้วก็จะพื้นที่อ่าเป็นหลักนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะบอกบ่ได้นะครับว่าตลาดมีรองรับหรือตลาดบ่มีรองรับมันก็จะขึ้นอยู่กับ กลุ่มของคนบริโภคหรือคนนิยมในพื้นที่นั้นๆนะครับ ซึ่งเว้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับตลาดหนูของเขานะครับมันก็จะสามารถขายได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันอาจจะขายในจำนวนที่ หลายหรือจำนวนที่น้อยมันก็จะแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ในแต่ละกลุ่มที่กินหรือกลุ่มลูกค้านะครับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับฟังอยู่นะครับมันมีประโยชน์มันมีสาระก็เก็บไป คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ นำไปต่อยอดสำหรับธุรกิจของท่านว่าท่านจะเลือก ตลาดแบบใดตลาดชุมชนตลาดขนาดกลางตลาดออนไลน์หรือตลาดข้างถนนมันก็ขึ้นอยู่กับ มุมมองหรือ กลุ่มลูกค้าของแต่ละคนแต่ละพื้นที่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผมเว้าอันใดไปผิดพลาดก็ขออภัยนะครับถ้าผมเว้ามีสาระมีเหตุผลมีประโยชน์นะครับก็นำไปคิดต่อยอด ในธุรกิจของท่านสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ